กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องผม MAEK TH คนเดิมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Alone นะครับ ซึ่งเป็นเกมมาใหม่จากเกาหลีเลยนะครับ เป็นเกมแนว horror นะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่าผมไม่ถูกกับเกมผีเลยนะครับทำไมผมต้องมาเล่นเกมนี้ล่ะ เพราะว่านะครับผมเบื่อครับ ผมต้องการอะไรที่ไม่ใช่แนวพากย์ในช่องผมมากนะครับ วันนี้เบื่อมากเลยนะครับ ก็เลยมากระตุกขวัญตัวเองเล่นๆหน่อยนะครับ อ่า เกมนี้นะครับไม่มี jump scare นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องย่อของเกมนี้นะครับ เราจะได้สวมบทบาทเป็นชายคนหนึ่งที่ตามหาแฟนตัวเองที่หายไปนะครับ นะ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ แต่เราอ่ะดันไปเจอชายปริศนาที่จ้องหมายปองจะเอาชีวิตเรานะครับ อ่ะ เราจะทำยังไงต่อไป เราก็ต้องไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไป เริ่มเกมกันเลย เกมนี้มีซับไทยด้วยผมชอบมากเลยนะ โอ้ มีบทด้วยนะเนี่ย โอเค คลิปนี้อาจจะเหมือนแนวพากย์หน่อยนะครับ เป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยเช่นเคยเลย ฉันชื่อยองซอง อายุ ยี่สิบสี่ ปี ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆ เพราะฉันเพิ่งเคยเจอแฟนในช่วงนี้ เป็นรุ่นน้องในบริษัทจูเนียร์ยูน่า หลังจากที่ออกเดทกับเธอมาหลายเดือน ก็นะ ถึงเธอจะไม่ใช่แฟนคนแรกของฉันก็เถอะ แฟนเก่าเนี่ยสร้างปัญหาเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย อย่างไรก็ตามนะ เธอเนี่ยน่ารักที่สุดในบริษัทของฉันเลย ฉันรู้สึกโชคดีจังที่มีเธอมาเป็นแฟน แต่จู่ๆ ฉันก็ได้รับโปรเจกต์สำคัญเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้ฉันต้องทำงานข้ามวันข้ามคืน หรือแม้จะฉันจะต้องเอางานไปทำที่บ้านเป็นเวลาหลายสัปดาห์ แม้กระทั่งวันนี้ทั้งหมด มันเป็นเพราะงานกระทั่งดึก วันที่สัญญาว่าจะไปเดทกับยูน่าก็ถูกยกเลิกลง ฉันอยากที่จะไปมากเลย แต่ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยล่ะเนี่ย ฉันคงจะเป็นแฟนที่แย่ที่สุดเลยนะ ฉันเดาว่ายูน่าคงจะเสียใจกับเรื่องนี้มากๆแน่ อย่างน้อยฉันก็ต้องขอสายกับเธออย่างนานๆแล้วแหละ เออ เออจุดจุดจุด อะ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 ไรนะ อ่า ฉันว่าฉันเดาได้แล้วแหละ แต่ตอนนี้มันมืดจนฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องการแสงสว่าง เมื่อกี้นะครับ บทแม่งไปเร็วมาก โอเค นะครับ ลูกศรเมื่อเคลื่อนที่ ไหน มันกดยังไง แซดเพื่อสืบสวน อ๋อ อันนี้เล่นเองนะ เฮ้ย มีสืบสวนด้วยวะแม่แนวไขคดีเนี่ยผมชอบมากละ อะไรกันเนี่ย ไฟดับกระทันหันเหรอ หรือบางทีปุ่มมันอาจจะพัง จะลองเปิดใหม่อีกรอบแล้วกัน กด X ก็เปิดหน้าต่างเมนู ไหนวะ เปิดหน้าต่างอะไร โอ้โห item โอ้นี่เป็นเกม อาร์ พี จี วะดิ โอเค มือถือที่พังแล้ว แล้วจะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวพ่อหนุ่มเอาไปขายได้เลยนะเนี่ย ขอเรียกข้อความ โอเค ไม่มีอะไรหรอกนะครับ อ่ะ เราปิด โอเค ตอนนี้ผมสามารถบังคับได้แล้วนะ อ่ะ ลองดูดิ ลืมแล้วมันกดอะไรมา โอเค กด Z เปิด เออโห เปิดประตูเลยแล้ว โอเค ยังไม่เข้าใจมากนะ ว่ามันเล่นยังไงนะพระเอกเนี่ยเหมือนจะปุ่นแฟนอะไรก็ไม่รู้มีงาน โอ้โห มองไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ สวิตช์อยู่ไหนกันนะ แหมอยู่ข้างนั่นไง อืมกดเข้าไป แหมนี่ขนาดบ้านมืดนะ เอ้าฮะประตู what the fuck ฮะฮะโอ้โอ้ผมนึกว่าประตูมันเปิดเป็นอย่างนั้นเหรอ อันนี้อะไร โอเค เปิดไฟทั่วบ้านนะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ โอเค ไหนมีห้องไหนยังไม่ได้เปิดอีกมั้งเนี่ย ห้องนี้นะ ว่าห้องสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นก็ได้วะ เปิดด้วยดิ อ่ะเอาเปิดหมดแล้วนะ เอาเปิดหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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 ไหม้บ้านขึ้นมาแล้วเว้ยพ่อหนุ่ม โอเค ตู้เสื้อผ้าเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเชิ้ตสีขาว ทำไมวะ เฮ้ย มีเพียงหน้าจอ ซ่าเท่านั้น ถึงเวลาที่รูปแบบการทดลองจะปรากฏขึ้นแล้วหรือยัง ฮะ โอ้ย ดังยิ่งหายเลย เสียงมันดังเกินไป ต้องปิดบัตร เออ คิดเหมือนกันว่ะ ฉันมีโทรศัพท์แต่ไม่มีใครที่จะโทรมาหาเลย ก็นะ ส่วนใหญ่พ่อแม่ของฉันมักจะโทรมา เฮ้ย ท่ออะไรวะ แค่กักแคกแคก ฮะ แคกแคก กินเหม็น เหม็น คงจะมาจากเจ้านี่สินะ ฉันต้องโง่ขนาดไหนเนี่ย ถึงฉันได้เปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย โอ้ ฉันเห็นแล้ว อยู่เต็มเครื่องซักผ้าเลย ฉันไม่มีเวลามาจัดการเรื่องพวกนี้เลยนะ ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนกลางคืนนะเนี่ย บ้าจริง มันเหม็นเกินไป เอ่อ ฉันควรจะทำอย่างไรต่อล่ะเนี่ย ต้องขอบคุณการทำงานข้ามคืนนะ เพราะฉันไม่สามารถเปิดเครื่องซักผ้าได้ในขณะนี้ งั้นฉันคงต้องไปจัดการในวันหยุดแล้วกันนะ ไหนๆก็ไม่มีทางเลือกอะไร อาจจะต้องช่วยลดกลิ่นได้บ้างนะ ถ้าหากฉันปิดประตูด้วย โอเค ภาคเมามากตอนนี้ เอ้า เฮ้ย เปิดประตูดิ อ่ะเราจัดการห้องข้างบนแล้วนะผมว่าห้องนี้มันแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เฮ้ยบอกมาเลย ฉันยังไม่อยากที่จะนอนตอนนี้ยูน่ากำลังรอฉันอยู่ใครคือยูน่าวะ ใครวะแฟนมันแน่เลยแคกๆกลิ่นมันยังคงมาโจที่ไหนสักแห่งเนี่ยนะ แม่อยู่ห่างกันตั้งสิบเมตร หนังสือและสิ่งของต่างๆอยู่รวมกัน ฉันกำลังทำความสะอาดฮะฉันจะทำความสะอาดในวันพรุ่งนี้แล้วกัน เนี่ยผัดวันประกันพรุ่งนะเราอ่ะ มันเต็มไปด้วยหนังสือการ์ตูนเรื่องโปรดไฟล์ต่างๆเมื่อไหร่หนังสือการ์ตูนเล่มใหม่จะออกนะพรุ่งนี้ฉันคงต้องไปร้านหนังสือ พวกนี้มันทำทุกอย่างเลยเหรอ เอาจริงดิ โอเคมาห้องนี้ห้องส้วม รู้สึกไม่ชอบไม่ชอบอยู่แล้ว ล้างมือซะหน่อยเอิม ไอ้นี่มันไอ้หน้าโหลด เออ โอ้ยผมเริ่มผมเริ่มผมเริ่มแปลกๆแล้วนะไม่ไม่น่ากลัวแล้วไอ้นี่น่าตบมากกว่าเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะมั้งโอ้ จานและอาหารแห้งกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน What the fuck สปาเกตตี้กึ่งสำเร็จรูปที่ฉันเพิ่งกิน ไปเมื่อสองวันก่อนนี่ แคกๆอ่า ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่เหม็นเน่ามาก ฉันควรที่จะดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะ หยิบจานสกปรก ต้องรีบเอาไปล้างจานซะแล้ว อ่างล้างจานอยู่ไหน ไปครับละโอ้นี่ไงนี่ ล้างจานสกปรกในอ่างล้างจาน แกก โอเคล้างจานนะครับตอนนี้ ล้างจานสกปรกเหมือนได้ใหม่ ฉันไม่ควรที่จะทิ้ง งานประเภทนี้ไว้ที่หลังเลยนะเนี่ย เออฉันคิดว่าตอนนี้ฉันสามารถพักผ่อนได้แล้วนะแต่ยังมีงานบ้านอีกมากมายที่ยังต้องทำอยู่ เอาละในที่สุดฉันก็สามารถพักผ่อนได้แล้วไปที่คอมพิวเตอร์กันเถอะฉันควรที่จะโทรคุยกับยูน่าด้วย เอาตรงๆนะครับสุดท้ายกลิ่นเหม็นก็หมดไป เอาตรงๆนะครับนะ อันนี้ไม่โคตรขี้เกียจเลยอ่ะ โอเคคอมพิวเตอร์ แม่ Windows อะไร Windows สิบเลย ไหนดูสิอืมยูน่ากำลังออนไลน์อยู่หรือเปล่านะ อะไรกันเนี่ยเธอออฟไลน์อยู่อะ อย่างนั้นเหรอ ปกติแล้วเธอยังไม่นอนในเวลานี้ดิ เอ๊ะแปลกจัง ถ้าหากโทรศัพท์ของฉันยังไม่พังแล้วก็คงจะโทรหาเธอได้อีกอย่างฉันไม่มีเวลาที่จะเอามาซ่อมด้วยซ้ำนะ ฮ่ายังไงก็ตาม อะไรก็ไม่ได้แล้วนะ ก่อนนอนเช้า M M what the fuck เดี๋ยว M S M S หน่อยดีกว่า แม่สมัยไหนเนี่ยอุ้ยทำทำหน้าดีนะครับ ไหนดูสิ ดูเหมือนจะมีหลายคนเลยนะที่ทำงานข้ามคืน แต่ละคน โอ้ซิมโฟนีเขียนอะไรบางอย่าง ฉันไม่สามารถกดชอบได้ ฉันอายเกินไปสำหรับมัน <laughs> ซิมโฟนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบนอกใจเหรอ ว้าวพิซซ่ากลางคืนเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยนะ ฉันน่าจะสั่งมันมากินมั่งดีไหม เอิม โอ้นั่นอยู่หน้านี่ แม่โปรไฟล์เอาสกุลหลอนเลย แล้วทำไมเธอต้องพยายามที่จะตามหาฉันทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ย เธอส่งข้อความมาหาฉันด้วยนี่ หรือว่าจะเป็นเรื่องฉุกเฉิน ยังไงก็ต้องนอนอยู่แล้วนี่มันตีสี่แล้วนะ อีอีโอเคค่ะ ค่อยคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้นะ ฮ่าโอเคครับฝันดีนะที่รักแหมเฮ้ยทำไมต้องชื่อแมทเนตด้วยวะ คุณไม่ได้ไหนมาฉันกำลังตามหาคุณอยู่เลย เอาเขียนต่อไป ที่รักเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะที่รักมึงเสียงเหมือนเกย์มากเลย <laughs> คุณเพิ่งกลับมาใช่ไหมเนี่ย ถ้าแล้วขอโทษนะที่ไม่ได้ออกไปเที่ยวกับคุณน่ะ คุยกับสาวต้องเสียงเท่นะ ฉันเป็นห่วงคุณนะ ฉันแวะไปที่บ้านคุณฮะฉันแวะไปที่บ้านของคุณมาด้วยโดยไม่รู้เรื่องนั้นเลย อะไรวะเริ่มงงอะฮะเออกูงงเหมือนกัน อะไรนะปกติเธอจะไม่พิมพ์อะไรแบบนี้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขอกินน้ำก่อน อ่ะ ชื่นคอเยอะเลย นี่มันแปลกชะมัด นี่คุณพูดอะไรกันหน่อยเนี่ยเฮ้ยพูดเรื่องอะไรเนี่ย พวกเราจะกลับบ้านพร้อมกัน ไม่ใช่เหรอรู้ไหม อ่า น่าเสียดายจัง น่าจะได้เวลาน่าจะมีเวลามากกว่านี้หน่อย ฮะ แกไม่ใช่ยูด้านี่แกเป็นใคร เดาซิว่าใครเพราะอีกไม่นานจะได้ติดต่อไปนะแค่เราก็ โอเค โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วใครวะเนี่ยแม่แกล้งเป็นแฟนฉัน ฮะอะไรกันเนี่ยไอ้หมอนั่น หรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับยูน่า เฮ้ย ว้าว เอาแล้วครับเอาแล้ว ตกใจหมดเลย อืมอืม ไฟดับงั้นเหรอ โอ้ย มัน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 โทรศัพท์งั้นเหรอ แต่ว่าใครมันโทรมาในเวลาแบบนี้เนี่ย หรืออาจจะเป็นการติดต่อ ที่ว่านั่น ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเอาเป็นว่าเดินไปอย่างช้าๆแล้วกันนะ โทรศัพท์อยู่ข้างหน้าห้องด้านซ้ายของอ่างล้างจานใช่ไหม บ้านมึงเองมึงยังไม่รู้เลย <laughs> แล้วโทรศัพท์บ้านใครเป็นสีแดงวะเนี่ยเวลามีคนโทรมาเนี่ย โอเคครับแม่งอ้อนี่ไง อ่ะอ่ะห้องนี้ โอ้โหว้าว กดเข้าไป ฉันไม่สามารถตอบมันได้ อ้าวเอาเฮ้ยมันตอบไปได้แล้วโอ้นี่ไงฮัลโหล สวัสดี นั่นนั่นใครอ่ะ ฉันเองไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ เธอยังจำฉันได้ใช่ไหม ฮะ แก แกสินะไอตัวปลอม แล้วแกรู้เบอร์ของฉันได้ยังไงเนี่ย นั่นมันสำคัญด้วยเหรอ ทำไมพวกเราถึงไม่มาสนุกกันกับการพบอีกครั้งล่ะ นี่แกกำลังพูดแบบนี้ฉันด้วยน้ำเสียงที่บิดเบี้ยวเหรอเนี่ย อย่ามาพูดอะไรโง่ๆเลยตอบคำถามฉันมาได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะโทรเรียกตำรวจ ฮะ และทำไมฉันต้องโกรธด้วยนายต้องโกรธด้วยล่ะ หรือว่าเป็นเพราะเรื่องเบอร์โทรศัพท์ ฮะ ฮะ เฮ้ยหนึ่งศูนย์สี่มอเตอร์ไฟอะไรวะนี่นี่แก ฮะอะไรวะ เฮ้ยหลอนไปหมดแล้วคนพากย์ แกรู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันอยู่อาศัยที่นี่ ทำไมฉันถึงยังไม่รู้ล่ะก็นายเป็นคนบอกฉันเองนี่ ฉันเป็นคนบอกกับแกเหรอ หรือว่านายจะ จำฉันไม่ได้จริงๆฮะ อ่า พวกเรา ทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เอาก่อนเสียงไม่ อ่า นายอยากจะฟังข่าวอะไรก่อนล่ะ เออลืมบอกนะครับเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะ อะไรก็ได้เอ้ยเอ้ยอะไรก็ได้บอกฉันว่า เฮ้ยน่าเบื่อจัง ก็ได้ งั้นฉันจะเริ่มจากข่าวร้ายก่อนแล้วกันโอเคไหม ห้าหนึ่งสองอทเล็กซัสดอส นายคงจะรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่คือที่ไหน อะไรนะ นั่นนั่นนั่นมัน ที่อยู่ของยูน่า นี่แกแกเอ่อเอ่อไม่มีทาง พูดอะไรพูดอะไรบางอย่างหน่อยสิ เออเออ หลุดเพ ตลกจริงตัวเองยูน่าเหรอ ยูน่าเจอใช่ไหมยูน่า รุ่นพี่ได้โปรดช่วยฉันด้วย เฮ้ยอย่าบ้าเอ้ย ฉันบอกให้หล่อนพูดว่าช่วยฉันด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉัน ขอโทษได้โปรด ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตาย โปรแกรมไวรัสขึ้นเลยเนี่ย นี่แกไม่ฟังแกตั้งแต่แรกเลยสินะ เอาเข้าไปใต้ใต้คนภาคใต้ก่อนเนี่ยกินน้ำหมดแป๊บนึงครับ เฮ้ย งั้นก็ตายซะ เอา อ้าวไม่ ไม่ไม่ไม่นะ อย่าอย่าทำอย่างนั้น ตาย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  ช่วย หยุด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 นะ หยุดหยุดนะไอ้สารเลวเว้ย เอ้ย ไหนดูสิ ฮัลโหลยังมีชีวิตอยู่ไหมเอ่ย เอิม เธอตายแล้วไม่ใช่เหรอ แกแกมันไอ้ฆาตกรโรคจิตไอ้ไอ้ชั่วซัว ฉันฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เลย โอ้ นั่นมันพูดรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ยังไงก็เถอะนะตอนนี้นายควรที่จะตั้งสติหน่อย เอาละงั้น ต่อไปเป็นข่าวดีนะ ต่อไปฉันจะไปที่บ้านของแก เดี๋ยวอะไรนะ นี่ นี่แกคิดว่าฉันจะกลัวจริงๆเหรอ ฉันจะฆ่าแกเอง โอ้น่ากลัวจังเลย ฉันคงจะทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวฉันคงจะทำอะไรเธอไม่ได้เลยสินะเนี่ยแล้วรู้สึกกลัวจังเลย แม่น่าต่อยไปยังไงก็เถอะใจเย็นๆเข้าไว้ ถึงเธอจะโกรธไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ แกหยุดหยุดหมดเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดพ่นอะไรที่มันออกมาจากสมองที่สกปรกแกได้แล้ว นี่แกคิดว่าแกจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอหลังจากที่ทำแบบนี้เนี่ย น่าสนุกจัง อะอะไรนะแกพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันน่ะไม่ใช่พวกโง่จะมาวางแผนไว้หรอกนะฉันได้ทำบางอย่างไปเรียบร้อยแล้วแหละ ฉันแน่ใจเลยว่า ไฟฟ้าที่บ้านไม่สามารถใช้ได้แล้วใช่ไหมล่ะ อ่าใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมไปดูประตูหน้าบ้านด้วยนะ ตายเรียบร้อย <laughs> นี่แก แกคิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยก็อยู่แล้วก็อยู่หน้าด้วย <laughs> นายลองเดาดูสิว่าฉันคือใครก่อนที่ฉันจะไปถึง มันน่าสนุกดีไม่ใช่เหรอเหมือนกับพวกนิยายปริศนาอะไรงี้ไง ไอ้สารเลวเว้ย ขอบคุณสำหรับคำชมนะ เอาละงั้นถึงเวลาที่ฉันจะไปที่นั่นแล้วแหละ ฉันจะไปฆ่าเธออย่างไรดีนะเอาฉันจะฆ่าแกยังไงดีนะ จะเชือดท้องของเธอของแกออกมาหรือจะฉีกไส้ออกมาเป็นชิ้นๆหรือว่าจะตัดนิ้วออกมาอย่างช้าๆเหมือนกับไส้กรอก หรือว่าจะขยี้แกเหมือนกับเธอดีนะ โอ้ย โอเคไปครับไปอีกทนไม่ไหวแล้ว บ้าเอ้ย ฉันจะต้องขอความช่วยเหลือก่อน ไว้คิดเรื่องอื่นทีหลัง โอเคครับตอนนี้ผมไม่ได้เดินนะตัวละครมันเดินไป อ่ะล็อกประตูนี่อ้าวอ้าว อะไรเขาจะออกอ่ะเอิม ทำไมทำไมถึงเปิดไม่ออก อ้าว เป็นไปไม่ได้ หรือว่าไอ้ที่ว่าทำงานเรียบร้อยแล้วโรคจิตนั่นมันหมายถึงก็คือ ใช่ตำรวจโทรโทรเรียกตำรวจแล้ว โทรศัพท์นะทำงานได้ด้วยแบตเตอรี่ของมันเองเนี่ย ไปไปไปก่อนจะไปมันก็อันนั้นหมดแล้วโอ้ยภาพเริ่มเบี้ยวแล้วนะครับ เอ๊ะ ทำไมใช้ไม่ได้ล่ะโอ้ อะไรวะเนี่ย ใช้งานไม่ได้ก็เถอะขอร้อง ทำไม ทำไม ทำไมถึงใช้ไม่ได้ กินน้ำก่อนครับเสียงหายก็ หรือว่า สายโทรศัพท์ มันถูกตัดจากข้างนอกแน่ๆเลยใครมันจะไปบ้าเอาโทรศัพท์ไว้สายโทรศัพท์ไปข้างนอกอะ อะไรเนี่ยได้อย่างไรกันได้อย่างไร ไปเช็คที่ประตูเป็นไปไม่ได้สินะ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย อยู่น่ะเธอเธออยู่ตรงหน้าฉันแท้ๆกี่บ้านั่นทำไมทำไมกัน ฉันปกป้องเธอไว้ไม่ได้ฉันทำไม่ได้ ทั้งๆที่เธออยู่ตรงหน้าฉันแต่ฉัน แต่กลับถูกแทง เพราะว่าเธอเจอกับฉันและถูกไอ้ฆาตกรนั่นแต่ว่าแต่ว่าฉัน ฉันยังไม่อยากตายฉันช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายเพราะอย่างนั้นฉันยังไม่อยากตายช่วยด้วย พระเอกเริ่มเห็นแก่ตัวนะครับเริ่มไม่ช่วยอยู่ได้แล้วอยากรอดเนี่ย ใจเย็นเข้าไว้ ใจเย็นเย็น ไม่เป็นไรฉันยังพอมีเวลาอยู่ เออเออเออ ใจเย็นเย็น ฉันจะต้องหาทางหลบหนีไปจากไอ้เจ้าโรคจิตนั่นให้ได้ มันเป็นใครกันนะ ถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ได้อะ ทำไมไอ้หมอนี่ ต้องทำเรื่องแบบนี้กับฉันด้วย ฮ่าฮ่าเวรเอ้ย ไม่ ไม่ ฉันน่าจะหนาวนะโดยเฉพาะช่วงนี้เฮ้ยฉันฉันน่าจะหนาวนะโอเคถูกเลย อย่างน้อยถ้ามันเป็นฆาตกรที่รู้เบอร์ฉัน มันต้องมีความเป็นไปได้สูงแน่ๆว่าไอ้ฆาตกรนั้นเป็นคนที่คุ้นเคยกับฉันแน่ๆ คนร่วมห้องคนที่ทำงานหรือว่าญาติกันล่ะ เวรเอ้ยฉันบอกไม่ได้เลย ว่ามันเป็นเครื่องแปลงสายไอ้แปลงเสียง ฉันไม่รู้เลยว่าไอ้ฆาตกรนั่นมันสามารถล็อกประตูกับโทรศัพท์ฉันได้ยังไง หรือว่ามันจะเป็นคนร่วมงานกันวะ เอ้ยฉันไม่รู้เลย ฉันควรที่จะขยับตัวไปที่ไหน ได้แล้วไม่ค่อยคิดทีหลังเอ้ยไว้ค่อยคิดทีหลัง ต้องตามหาเบาะแสไอ้เจ้าโรคจิตนี่ ฉันยังมีเวลาว่างเหลืออยู่ ก่อนที่คนบ้านั่นจะมาที่นี่ ฉันจะต้องตามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเตรียมตัวให้พร้อม และ ฉันก็ต้องหาบางอย่าง เอามาไว้ป้องกันตัว เตรียมการไว้สำหรับสถานการณ์ที่แย่ที่สุด นั่นแหละแต่ว่า ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะเนื่องจากมันมืดเกินไป จะมีเทียนอยู่ในบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับก็ต้องขอพักเกมนี้ไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ part แรกเนาะผมบอกให้เลยนะครับว่าเกมนี้เหนือความคาดหมายผมมากเลยครับทางด้านเนื้อเรื่องนะ ทีแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบแค่เออเดินไปแล้วให้ผีหลอกผีหลอกนะ ไม่ใช่ครับเนื้อเรื่องมันมากครับนะ โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ part แรกนะถ้าเกิดใครอยากดูไวๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดไลค์เยอะถูกใจผม ผมมาทำเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ และสำหรับคลิปพากย์นะครับ ใครอยากดูนะครับ กดติดตามไว้เลยนะ ผมมีเกือบจะวันเว้นวันนะครับ เกือบจะทุกวันเว้นวันเลยนะตรงนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน แม่แม่แม่แฟนตายแล้วห่วงตัวเองเลยนะมึงเนี่ย